ฮัลโหลทุกคน APC Story นะจ๊ะ รอบนี้ก็คือ New Look หน้าสด New Look ไหมหน้าสดและผมสั้นก็คือตัดผมไปบริจาคมาไง ก็ไว้ไปสองปีก็ได้บริจาคไปสักหนึ่งกลุ่มอะจริงๆ อี พี เนี้ยว่าจะมาเล่าเรื่องเกาะล้านใช่ไหมที่แบบบอกไว้ใน อี พี ที่แล้ว แต่ว่ามีเหตุการณ์อื่นมาคั่นก่อนแล้วรู้สึกว่ามันปวดหัวหัวจะปวด อยากจะมาแชร์ ทุกคนจะได้ไม่ต้องมาปวดหัวเหมือนเรา เรื่องของเรื่องก็คือเพิ่งมีงานขาวดำไปนะจ๊ะ ก็คือคุณพ่อดิฉันหนึ่งสองซ้ำทิ้งดิฉันไปแล้วนะคะ วันนี้ที่จะมาแชร์ก็คือเรื่องของการเบิกค่าทำศพกับประกันสังคมทุกคน เรื่องมันมีอยู่ว่าคือเรื่องนี้นะ แล้วถ้าเกิดเราไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนนะทุกคนนะ ก็คือแบบหายเศร้าไปเลยอะปวดหัวอีกเอกสารทั้งหมดที่จะต้องเตรียมก็คือหายเศร้าจ้า เป็นวิธีแก้เศร้าที่ <laughs> ก็เหมือนจะดีนะ แต่ไม่ดีเท่าไหร่หรอกนะอะสำหรับคนที่จะต้องเบิกประกันสังคมสำหรับค่าทำเอ่อเขาเรียกช่วยทำศพห้าหมื่นนะ เอกสารล้านแปดทุกคนแล้วเราก็เลยอยากจะมาแชร์จ้ะว่ามันต้องเตรียมอะไรไว้บ้างนะจ๊ะ จะได้ไม่วิ่งหัวหมุนนะจ๊ะ เออ สิ่งที่ต้องเตรียมนะทุกคน ปึกเท่านี้ จริงๆ ไม่ได้หลอก ปึก ปึกนี้เลย เยอะมาก แล้วแบบแต่ละอันไม่ได้หาง่ายๆ เอาล่ะ จะมาบอกให้ว่าแบบมันมีอะไรบ้างนะจ๊ะ เริ่มใบแรกไปหน้าปก เอกสารที่ต้องใช้นะทุกคน ตัวแรกไม่ยาก เอกสารของผู้เสียชีวิต ก็คือ อ่า ใบมรณบัตรตัวจริง สำนวนบัตร สำนวนวะ สำเนาบัตรประชาชน แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านผู้ตาย ถ้ามีพวกแบบทะเบียนสมรสหรือทะเบียนหย่า ก็คือต้องเอามาด้วย ซึ่งในกรณีเคสของคุณพ่อดิฉันก็คือหย่ากับคุณแม่แล้ว แกจะไปแบบเหมือนในละครไม่ได้นะ ที่แบบหย่าเสร็จเซ็นปากกาฟิวแล้วก็แบบฉีกทิ้งเราขาดกัน ไม่ได้เว้ย แก มันต้องใช้ มัน มันยังต้องใช้ ต้องไปเอามานะจ๊ะ สำเนาทะเบียนหย่านะจ๊ะ เออ แล้วอะไรอีก สิ่งนี้มาตรานี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ เขาจะต้องมีการยืนยันว่า แบบผู้ตายมีพ่อมีแม่หรือไม่ มีภรรยาหรือไม่ แล้วก็มีลูก มีลูกกี่คน อย่างนี้ ซึ่งการที่เราจะได้สิทธิ์นั้นก็คือต้องไม่มีข้ออื่นๆ โอเคปะ ซึ่งคุณปู่คุณย่าดิฉันก็คือหนึ่งสองสามไปนานมากแล้ว เหตุที่จะต้องใช้คืออะไร ก็คือต้องไปหาสำเนาใบมรณบัตรปู่กับย่ามาเธอ โอ้ โอ้ มัน มันจะไม่ยากเลยเว้ย ถ้าปู่ดิฉันไม่หนึ่งสองสามไปก่อนดิฉันเกิด ทุกคน มันหายากมากเว้ย ซึ่งถ้าเกิดแบบ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามคือตุเย่โอเคนะ เราไม่อยากจะพูดคำนั้นเท่าไหร่ <laughs> ถ้าหนึ่งสองสามไปไม่นานมานี้เนี่ยฐานข้อมูลเขาเรียกอะไร มันจะลิงก์ถึงกันทุกๆเขต เราสามารถไปคัดสำเนาใบมรณบัตรจากเขตไหนก็ได้ ซึ่งของคุณย่าดิฉันนั้น ก็คือเขตหลังบ้านดิฉันนี่เอง ใกล้ๆไปเอามาได้ แต่คุณปู่เนี่ย จริงๆมันก็ง่ายเว้ย แต่ว่าทุกคนอาจจะยังไม่รู้ ก็เลยต้องมาแชร์ ในจุดนี้ คุณปู่ดิฉันเสียไปตั้งแต่ปีสามหนึ่งพฤษภาสามหนึ่งค่ะคุณ สามสิบสี่ปีที่แล้ว สามสิบ สิบห้าปีที่แล้ว เออก็คือถ้าคัด ถ้าดูในระบบออนไลน์เนี่ย มันไม่เจอ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาเล่าว่าต้องแก้ยังไงนะ ขอเล่าสิ่งที่อัดอั้นตันใจก่อน ไปเขตหลังบ้าน หลังบ้านบอกว่าไม่มี ต้องไปหา ที่เขต ที่น่าจะเป็นต้น เอ่อ ต้นเขต เขตที่แบบไป ไปทำเรื่องแบบไปแจ้งมรณะ เอ่อ ขอใบมรณบัตรอะทุกคน ซึ่ง ณ ตอนนั้นน่ะ ก็คือบางกะปิเว้ย ฉันต้องไปบางกะปิ ซึ่งบ้านฉันก็คืออยู่ฝั่งธนทุกคน มันไกลมาก ฉันก็ต้องไป พอไปถึงที่บางกะปิ เขตบางกะปิบอกว่า เออ ที่เขตเนี่ยมีการแบบ ขีดเส้นพื้นที่แบ่งเขตกันใหม่หลายรอบแล้ว ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าบ้านหลังนั้นที่ตอนนั้นนะ ตอนนั้นเป็นเขตบางกะปิเนี่ย ตอนนี้คือคันนายาวหรือว่าบึงกุ่ม ฉันก็เลยต้องไปต่อที่บึงกุ่มทุกคน ไปถึงบึงกุ่ม เพื่อไปรื้อหา <laughs> ซึ่งพบว่าจริงๆแล้วอยู่คันนายาวจ้ะ ก็คือทะเบียนใบ เอ่อ อะไร ทะเบียนบ้านและ และใบมรณบัตรของปู่อะ จริงๆก็คืออยู่ที่คันนายาวเว้ย แต่ว่า คุณเจ้าหน้าที่ที่บึงกลุ่มเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขตไหนก็หาเจอนะ แต่ว่ามันจะไม่ได้อยู่ฐานระบบทั่วไป มันเป็นสิ่งที่เรียกว่า microfilm ทุกคน คือถ้าใครจะไปคัดสำเนาใบมรณบัตรที่แบบเมื่อเนิ่นนานมาแล้วอะถ้าหาในระบบออนไลน์ทั่วไปของแต่ละเขตอะมันจะไม่เจอ มันต้องเข้าไปในระบบที่เรียกว่า microfilm ซึ่งแต่ละเขตอะก็ไม่รู้ว่ามีระบบนี้อยู่ แต่มันมี แต่กว่าฉันจะรู้ก็คือเขตที่สาม แล้วความราชการไทยเธอ ฉันไม่สามารถวิ่งสามเขตในหนึ่งวันได้ นึกออกปะกว่าจะแบบ กว่าฝ่ารถติด กว่าจะบัตรคิวและใดๆ แกมันหลายวันอะ กว่าฉันจะได้รู้ว่าจริงๆแล้ว ฉันควรจะได้ตั้งแต่เขตแรก ถ้า คุณเจ้าหน้าที่เข้าไปในระบบที่เรียกว่า microfilm มันก็คือ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อน ใบมรณบัตรทั่วไป เนี่ยนะ ดูแวบๆไม่ความจริงข้อมูลผู้ตายใครจะเอาไปทำอะไรได้ก่อนคงไม่น่าจะทำอะไรได้ฉันคงไม่ต้องเซ็นเซอร์อะไรถูกไหม มันจะหน้าตาประมาณนี้ทุกคนนี่คือแบบ ใบมรณะบัตรที่แบบรุ่นใหม่ แต่ แต่ เดี๋ยวนะฉันขอลื้อก่อนนะ อ่ะของของย่าของย่าก็คือเช่นกัน ก็คือจะหน้าตาคล้ายๆของพ่อเมื่อกี้นี้แต่ว่า ของปู่เตอ ของปู่อะ หน้าตาอย่างนี้เว้ย แบบนี้ มันคือแบบกระดาษเหลืองๆรุ่นเก่าไม่ไม่รู้มีใครเคยเห็นไหมอะ มันคือกระดาษเหลืองๆบางๆผิวๆเหมือนจะขาดย่อยสลายง่ายอะทุกคน ซึ่งมันจะไม่อยู่ในระบบออนไลน์เหมือนแบบอะไรอย่างนี้ มันอยู่ในระบบที่เรียกว่าขอย้ำอีกที microfilm ถ้าไปที่เขตหลังบ้านของคุณ แล้วเขาบอกว่ามันไม่มีเอกสารในระบบให้ไปที่เขตต้นเรื่อง ให้บอกเขาว่าลองหาในระบบ microfilm ก่อน มันอาจจะเจอทุกคน ถ้าเจอแล้วมันจะได้จบ นี่แหละ แค่วิ่งเอกสารปู่ย่าฉันใช้เวลานานมาก ใช้เวลาสองสามวันให้ตายฉันไม่เข้าใจมันต้องอะไรขนาดนี้อ่ะ สิ่งนี้คือ เอกสารปู่ย่าฉันได้มาอืม สุดจัด อ่ะ เอกสารผู้ตายเอกสารปู่ย่าซึ่งก็คือพ่อแม่ผู้ตาย อ่ะฉันก็กลับหนีบกลับไปเหมือนเดิมก่อนนะ มีหลายปึกมากทุกคนเอาจริง เอกสารที่ต้องเตรียม สิ่งนี้ที่อยากจะบอกอย่าลืมนะ microfilm นะ เอออ่ะเอกสารผู้เสียชีวิตไม่น่ายาก ไม่น่าจะหายากอ่ะเอกสารผู้เสียชีวิตเอกสาร ของปู่ย่าแล้ว ต่อไปเอกสารของ คู่สมรส ไม่ว่าจะสมรสอยู่หรือหย่าแล้วต้องมีเอกสารคือถ้ามีถ้าถ้าสมรสอยู่ก็คือต้องมีใบทะเบียนสมรสแต่ถ้าไม่มีก็คือต้องมีเอกสารสำคัญการหย่า เช่นนี้ อืม เดชะบุญแม่ฉันไม่ฉีกทิ้งแกเดชะบุญแม่ฉันเก็บไว้ ค่ะ นั่นแหละ เตรียมไว้เราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นแต่เตรียมไว้ก่อนก็ไม่ปวดหัวดี บางทีมันอาจจะต้องใช้อะเอกสารถัดไปก็คือ ผู้รับสิทธิ์ ผู้รับสิทธิ์จะได้เงินจากการทำเนี่ยช่วยเหลือทำศพเนี่ยซึ่งก็คือผู้ที่จัดงาน อ่าอย่างที่หนึ่งนะ หนังสือรับรองการเป็นผู้จัดงานศพออกโดยวัด แต่เอกสารอันเนี้ยต้องไปขอที่ประกันสังคมนะทุกคน บางคนก็คือไปขอที่วัดเลยเป็นใบแบบฟอร์มของวัดใช้บไดเดอร์ ต้องไปเอาฟอร์มจากประกันสังคม สำนักเขาเรียกอะไรณ สาขาเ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 รียกอะไรว่าอะไรวะ <laughs> ประมาณว่าสาขาสาขาที่ทุกคนจะไปยื่นอ่ะ ซึ่งแบบฟอร์มแต่ละที่อ่ะก็ไม่เหมือนกันเว้ย เอาจริง ก็ เตือนอีกหนึ่งเรื่องคือ ถ้าจะต้องเบิกประกันสังคม ให้วิ่งไปประกันสังคมเพื่อไปเอาเอกสารก่อน เอกสารชุดแรกที่จะต้องมีก่อนคือใบมรณบัตรแล้วก็สำเนา เอ่อบัตรประชาชนกับบัตรประชาชนตัวจริงของผู้ตาย ไปยื่นที่ประกันสังคมเพื่อเขาจะได้ให้เอกสาร ชุดนี้มา แล้วก็อันนี้มาเพื่อให้ดูว่าเราต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง list หนึ่งสองสามสี่ประมาณแปดล้านอย่างตรงนี้ แล้วเขาก็จะให้ฟอร์มนี้มา เพื่อให้ เราไปให้ทวัดเซ็นประทับตาตรงนี้ให้ นะจ๊ะ เออ เพราะฉะนั้น อีกเรื่องที่ต้องจำคือไปที่ประกันสังคมก่อนที่จะไปเอาที่วัด เพราะบางทีวัดเขาออกให้แค่ทีเดียว บางวัดเขาอาจจะหยวน <laughs> ออกผิดแล้วออกใหม่ได้ แต่บางวัดเขาออกให้ทีเดียว เท่านั้น <laughs> ก็เลย อืม นั่นแหละจ้ะ จง จงไปเอาก่อน คือที่วัด ตอนแรกฉันก็ดื้อไง ฉันก็คือแบบ ก็จัดงานอยู่ที่วัด อะไรเอ่ยเดยๆเดยๆวะ ใดๆ ก็คืออยู่ที่วัด ฉันก็กะว่า เออ จบ แบบจบงานสวดเสร็จนู่นนั่นนี่ ก็แวะเข้าไปที่เขาเรียกอะไร ตรงที่แบบเป็น เป็นที่รับเรื่องพวกเนี้ยว่าเออ ก็เอาไปเลย แล้วค่อยวิ่งไปประกันสังคมทีเดียว แต่ได้จ้า วัดก็บอกว่าไปเอาฟอร์มจากประกันสังคมมาก่อนนะครับ เพราะว่ามันเคยมีเรื่องมาก่อน ที่แบบ เออเขาเรียกภรรยาจดทะเบียนตีกับลูกเพื่อแบบแย่งค่าอีกห้าหมื่นบาทของประกันสังคมนี้ ไม่รู้โชคดีหรือโชคร้าย ฉันเป็นลูกคนเดียว ฉันไม่ต้องแย่งกับใคร แต่ความวายป่วงก็คือเหนื่อย เหนื่อยคนเดียวเลยค่ะ เอาจริงๆนะ เรื่องเนี้ย อยากจะบอกเลยทุกคน เออ มีลูกอะ <laughs> อย่ามีคนเดียวเลย มันเหนื่อยเว้ย มันคิดคนเดียว มันแบบหัวจะปวด โอเคไหม เป็นไหลเด้งนะ เป็นลูกคนเดียว ที่พ่อแม่หย่ากันแล้ว แม่ก็คือไม่ยุ่ง ฉันก็คือคุยกับหมอก็คุยคนเดียว จัดงานก็จัดคนเดียว แบบไม่ได้ ไม่ได้แบบ hard sell ก็คือโสดอีก โสดอีก ไม่มีคนช่วยคิดอีก โอ้ย อืม นั่นแหละ มี มีพี่มีน้อง work สุด เอาจริง อ่ะ เอกสารชุดที่หนึ่งจบไปนะ เอกสารต่อมาก็คือสำเนาบัตรประชาชนของผู้จัดงาน ตรงนี้สำเนาฉันเอง ไม่ต้องโชว์เนาะ เพราะว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ เดี๋ยวเขาจะเอาเลขไปทำอย่างอื่น <laughs> เอ๊ะ หรือว่าเขาเลขตายไปทำที่อื่น แต่ถ้าเลขคนเป็นเขาจะไม่ทำวะ <laughs> ไม่รู้ อ่ะ สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านนะ เอ ฟึบฟับ ในกรณีที่ผู้ตายเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนนามสกุล เปลี่ยนอะไรใดๆ ก็คือ ด้วยนะจ๊ะ แล้วมันก็จะมีเอกสารชุดหนึ่ง เขาเรียกว่าแบบคำร้องขอรับประโยชน์ทดแทน หน้าตาประมาณนี้ หน้าตาแบบนี้ ไปขอที่ประกันสังคม หรือจะดาวน์โหลดในเน็ตก็ได้ มีเหมือนกัน กรอกให้เรียบร้อย แล้วก็ลงนาม แล้วก็สุดท้ายคือ ถ้าจะให้โอนเข้าบัญชีอะไรเงี้ย ก็ต้องมีแนบสำเนา book bank มาด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือรับรองสำเนาด้วยนะจ๊ะ เอกสารทุกชิ้นต้องรับรองสำเนายกเว้นเอกสารผู้ที่ไม่มีชีวิตแล้ว โอเคไหม ก็คือผู้ตาย แล้วก็ปู่ย่าดิฉัน พ่อแม่ผู้ตาย <laughs> ไม่ต้องรับรองสำเนา ใครจะรับรองก่อน อ่ะ นี่คือชุดที่สี่อ่ะ ทวนใหม่อีกรอบ เอกสารผู้เสียชีวิตนะจ๊ะ เอกสารพ่อแม่ผู้เสียชีวิต เอกสารคู่สมรสและผู้รับสิทธิ์ เสร็จแล้วมันจะมีอีก เออ พยานอะทุกคน มันต้องมีพยานว่าเราเป็นผู้จัดงานจริงๆ แล้วพยานในที่เนี้ยมีให้เลือกอยู่ เออ พ่อ แม่ พี่ น้อง ภรรยา ก็หมายถึงพี่น้องของผู้ตายนะ ไม่ใช่พี่น้องของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรวมญาติจ้า ญาติถ้าบ้านใครสนิทสนมกันก็ คุณโชคดี ส่วนบ้านดิฉันก็คือต้อง <laughs> ไปขอร้องมา นะจ๊ะ ว่า เออ ชุพี่คะ ช่วยไปขอลายเซ็นคุณป้าให้หน่อย ก็คือไปขอลูกพี่ลูกน้องมา ไม่ค่อยได้ติดต่อกับป้านะทุกคน เออ ความแบบ เป็นความแบบ อ่า พ่อแม่แยกทางกัน แล้วก็ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันเนี่ยนะ ดราม่าชีวิต ข้าม ฉันไม่ได้มาเพื่อดราม่าชีวิต ฉันแค่จะมาบอกเฉยๆว่าเอกสารที่ต้องเตรียมมันมีอะไรบ้าง อ่ะ อ่ะ เมื่อกี้ยังไม่ให้ดูใช่ไหม คือเอกสาร อ่า หนังสือยืนยันการจัดงานศพที่ต้องแบบเซ็นโดยพี่น้องผู้ตาย คือฉันต้องปิดอะไรบ้างวะเนี่ย ฉันไม่แปะตรงนี้ ปักปักปักอะไรอย่างงี้นะ เออ เดี๋ยวฉันแปะให้ แต่ตอนนี้ก็ชมก่อน อ่ะ <coughs> หน้าตาเป็นอย่างนี้ทุกคน หนังสือยืนยันการจัดงานศพนะ ก็คือต้องมีแบบผู้รับรองเป็นใคร มีเลขบัตรประชาชนวันหมดอายุ อะไรก็เกี่ยวข้องเป็นอะไร เป็นบิดามารดาสามีภรรยา อื่นๆระบุก็คือพี่น้อง อย่างนี้ แล้วรับรองว่าชื่อสกุลผู้จัดงานศพใคร ในกรณีก็คือฉัน ชื่อฉันเอง เป็นผู้จัดงานศพผู้ตายคือใคร ที่ไหน ก็ติ๊กติ๊กติ๊กมา ลงนามเสร็จแล้วก็ต้องแนบด้วยสำเนียง เอ่อ สำเนียง สำเนาบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านนะจ๊ะ ลงนาม ถูกต้อง ซึ่งเขาต้องการพยานสองคนนะจ๊ะ ไปหามาในกรณีที่คุณญาติน้อย <laughs> ก็ลองหาดู หาไม่ได้จริงๆ ลองไปปรึกษาประกันสังคมนะ <laughs> ว่าจะยังไงแต่ณจุดนี้ตรงนี้ที่แบบกองอยู่ตรงนี้ก็คือพยานสองคนนะจ๊ะ เออ นั่นแหละ เสร็จแล้วชุดสุดท้ายจะเป็นของเอกสาร ก็คือบุตรผู้เสียชีวิตเนี่ยแหละ ก็คือฉันเอง เรื่องนี้ก็จะแบบต้องมีสองชุด คือจะหน้าตาเหมือนเมื่อกี้นะ แต่เขาแบบขอเพิ่มเพื่อเพื่อเพื่ออะไร อุ๊ยตายแล้วยับ เพื่ออะไรสักอย่างฉันลืมแล้ว แต่ว่าสิ่งสิ่งเนี้ยไอตัวคำรับ เออขอรับประโยชน์ทดแทนหน้าตาเนี้ย ขอสองเพิ่มอีกสองชุด พร้อมกับสำเนาบัตรประชาชนและทะเบียนบ้าน และ book bank เออประมาณเนี้ย ที่อาจจะได้หลายอันหน่อย <sighs> ครบไหม ครบ สิ่งนี้ทั้งหมด เหล่านี้คือสิ่งที่ต้องเตรียม ประมาณห้า category ด้วยกันที่จะต้องเตรียมจ้ะ ซึ่งเราไม่ได้แช่งหรืออะไรนะทุกคน แต่หมายถึงว่าถ้ามันเป็นเอกสารจำเป็นอะไรเงี้ย เออเราสแกนเก็บไว้อะไรเงี้ยก็ไม่เสียหายนะ นี่ถึงขั้นคิดว่าของตัวเองเนี่ย อันเนี้ยของพ่อหรืออะไรเงี้ย แล้วก็เอกสารที่เกี่ยวข้องกับตัวเราเองจะเริ่มเริ่มเก็บไปแหละ เผื่อว่า เออวันหนึ่งวันหนึ่งมันต้องใช้อะไรอย่างเงี้ย คนที่แบบข้างหลังจะได้ไม่ต้องวิ่งหาลำบาก เอออะไรอย่างเงี้ย ก็มา มาแชร์ประมาณนี้ว่าเอกสารต้องเตรียมอะไรบ้าง แล้วนี่คือยังไม่จบหรอกนะ ก็คือพรุ่งนี้ก็คือเอกสารชุดนี้ที่เตรียมแล้วครบแล้ว ปึกนี้กับสิ่งนี้ก็คือจะเอาไปยื่นที่ประกันสังคมนะจ๊ะ เออบางทีมันก็มีสิ่งที่ไม่รู้ว่าทำให้ง่ายหรือยุ่งยากขึ้นก็คือเขาเรียกอะไรอะ เออไปแจ้งที่ประกันสังคมมาว่า ใครจะเป็นผู้ได้รับสิทธิ์อะไรเหล่านี้ ซึ่งถ้าเกิดอันนั้นนะก็อาจจะยุ่งยากน้อยหน่อย เพราะว่าเออระบุไปแล้วว่าใครจะเป็นผู้รับสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ในกรณีของเราก็คือไม่มีไม่ได้ไม่ได้เตรียมเอาไว้ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเอกสารต้องเยอะ แล้วก็ <laughs> ไม่เคยรู้ว่ามันจะต้องแบบหาเยอะยุ่งยากขนาดนี้ เออ นั่นแหละจ้า เออ มาแชร์เรื่องของการเบิกค่าทำศพจากประกันสังคมนะ อืม ก็เหมือน เหมือนไม่ยาก ถ้าแบบ ถ้าเตรียมพร้อมก็ไม่ยาก ไปยื่นแบบเดียวก็ยื่นได้ อันนี้แบบไม่ต้องตัวตัวเป็นๆอ่ะ ไม่ต้องไปก็ได้นะ ก็คือแบบให้แม่หรือแบบมอบอำนาจใครไปก็ได้ ยื่นเอกสารได้เลย ยื่นง่าย แต่เอกสารครบเนี่ยยาก <laughs> ไม่ยากหรอกเอาจริง มันคงไม่ยากหรอก มันมันคงเป็นที่ฉันเองอ่ะ อาจจะเป็นเลือดกรุ๊ปโอหรือเปล่า เออ มันก็เลยลำบากนิดนึงที่ต้องวิ่งแบบหลายเขตเพื่อจะหาใบมรณบัตรให้ครบว่าเท่านั้นเอง <laughs> นั่นแหละ นั่นแหละจ้ะ ก็เลยก็เลยมามาบอกไว้ว่าจำไว้นะ มันมีสิ่งที่เรียกว่าระบบ microfilm ทุกคน เออ เรื่องนี้โปรดจำถ้าไปที่เขตไปคัดสำเนาใบมรณบัตรเก่าๆแล้วไปที่เขตแล้วเขาบอกหาไม่เจออะไรอย่างเงี้ย บอกให้ถามเขาว่า เออรบกวนหาในระบบ microfilm ด้วยได้ไหม ซึ่งหลายๆเขตเขาอัพเอกสารไอ้ใบเหลืองๆ ทั้งสูจิบัตรเอ่ยใบมรณบัตรเอ่ยอะไรเงี้ยเข้าอยู่ใน microfilm อืม นั่นแหละ มาแชร์ประมาณนี้ทุกคน ไม่อยากให้ทุกคนต้องวิ่งลอกสามเขตเพื่อได้เอกสารมาเหมือนเรา นะ นะจ๊ะ เออ แล้วก็ สำหรับ อะไรทะเบียนสมรสทะเบียนหย่าอะไรก็ของพ่อของแม่บางทีเห็นแล้ว เคยเห็นกันปะ เออเห็นแล้วน่ารักน่ารักก็ปล่อยให้พ่อแม่เก็บอะไรเงี้ยบางทีก็พ่อแม่ขอยืมไปสแกนเก็บไฟล์ไว้หน่อยอะไรเงี้ยก็ก็ดีนะ <laughs> เผื่อ เผื่อต้องใช้ทุกคนจะได้ไม่ต้องไปวิ่งไปคัดความจริงเรื่องคัดก็ไม่ได้ลำบากอะไรถ้าแบบเป็นสายตรงแล้วเป็นเป็นเป็นพ่อเป็นแม่อะไรเงี้ยไปคัดเอกสารไม่ลำบากเท่าไหร่ของเราตอนไปคัดปู่ย่าบางเขตก็มีการแบบ อ่าให้ต้องให้ลูกมาคัดซึ่งเราก็ขอไปแบบขอเถอะค่ะ คือที่ต้องคัดเพราะว่าจะไปจัดการเรื่องของคุณพ่อ ก็เลยขอคัดของปู่ของย่าอย่าให้ต้องไปวิ่งไปอุ้มป้ามามาช่วยคัดอะไรเลยเลยขอเถอะค่ะเขาก็โอเคใจดีคัดให้นะคะ เอาจริงๆงานนี้เป็นงานที่ค่อนข้าง <laughs> สงสารเจ้าหน้าที่อยู่เหมือนกันนะสำหรับการหาพวกแบบ ไอเอกสารอะไรพวกนี้เก่าๆเนี่ย คือค่าคัดสิบบาททุกคนน่ารักกรุบกริบแต่พี่เขาคัดกันเป็นครึ่งชั่วโมงบางบางที่อย่างของคุณปู่เนี่ยคัดเป็นชั่วโมงเอาจริงที่บอกว่าวันหนึ่งวิ่งสามเขตไม่ได้เพราะว่าหากันนานมากและที่หานานมากเพราะอะไรเพราะไม่รู้จักระบบ microfilm ฮ่านั่นแหละจ้าฉันก็เลยต้องวิ่งจาก ย่านพุทธมณฑล ไปบางกะปิ และกลับมาบ้านเพื่ออีกวันต่อมาไปบึงกุ่มโอ้ <sighs> อืม นั่นแหละ น่าจะมีเรื่องแค่นี้เรื่อง เรื่อง อื่นๆไม่ต้องอะไรหรอกไม่ต้องเล่าหรอกเพราะว่า มันจะหดหู่ไปเรื่องอื่นอะเอาแค่เรื่องนี้ดีกว่าเรื่องความปวดหัวยุ่งยากเราอยากจะลดความยุ่งยากให้ทุกคนเท่านั้นเอง เอาแหละวันวันนี้ก็จะมาแชร์แค่นี้ แชร์แบบ เบาๆกรุบกริบจ้ะ ก็ นั่นแหละ มีเอกสารอะไรก็สแกนสแกนเก็บไว้นะยุคนี้เป็นยุคที่เรามีสแกนเนอร์แล้วทุกคนเราเก็บไฟล์ที่เป็น digital file ได้เราเราจะสบายขึ้นเยอะถ้าเรา เก็บไว้ก่อน มันอาจจะไม่ใช่เราอาจจะได้เก็บอันมันไว้ยี่สิบปีสามสิบห้าสิบหกสิบปีก็ได้แต่เก็บไว้ก่อนก็ดีกว่าเออ มันไม่ใช่การแบบแช่งหรืออะไรมันก็แค่เก็บไฟล์ไว้ก็เท่านั้นเองประมาณนี้นะจ๊ะทุกคน เออ ไปก่อนแล้วมาแชร์แค่นี้บ๊ายบาย